สวัสดีครับ มาเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กับช่องรถไถมือสอง ช่องของคุณวัด อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์หรือช่องรถยนต์มือสองนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด หก สาม แปด ศูนย์ วันนี้ก็เป็นอีกเช่นเดิมนะครับ กับทางช่องของเราก็ขอเสนอหรือแนะนำรถ ดีๆ คุณภาพดีๆ เพื่อที่จะให้ ทุกคนเอาไปใช้งานได้คุ้มค่าเงินนะครับ ในการจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ วันนี้ผมขอเสนอแนะนำรุ่นนี้นะครับ อยู่ด้านข้างผมจะเป็นรุ่น Ford Fiesta นะครับ ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับผมกำลังเหมาะพอดีครับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสีขาวนะครับ สีขาวนี้เป็นสีเดิมจาก เจ้าของเดิมนะครับ ไม่เคยกลับสีมาก่อน เน้นนะครับ รถของเราเนี่ยไม่ใช่รถ เต็นท์ไม่ใช่รถลานประมูลนะครับผม อันนี้เป็นรถบ้านโดยตรงนะครับสำหรับ คนไหนที่ชื่นชอบรถบ้านโดยตรง เพื่อที่จะนำไปใช้งานนะครับผมก็สามารถมาดูมาชมได้นะครับผมที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์หรือติดต่อมาที่คุณวัดได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด หก สาม แปด ศูนย์ รถนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักนะครับผมก็มีทำสีบ้างนิดๆหน่อยๆครับ แต่สภาพเดิมสภาพ สภาพโดยรวมแล้วส่วนมากก็สีสันสดใสสวยงามครับผมพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้ สีนี้ก็ยังสวยๆใสๆอยู่นะครับผมซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นผมก็ต้องพาแนะนำก่อนนะครับ แนะนำรถรอบๆคันว่ามีลักษณะสีสันสวยงามยังไงครับ เดินดูรอบๆคันก่อนครับผม นะครับแต่ต้องเดินดูรอบคันเลยครับ ครับเป็นไงบ้างครับ เดินดูรอบๆคันแล้ว ก็รู้สึกรถก็จะสวยอยู่นะครับผม ถ้าลูกค้าหรือท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ก็สามารถติดต่อมา ที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด หก สาม แปด ศูนย์ ได้นะครับ ที่เบอร์คุณวัดนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ต้องพาดูรายละเอียดต่างๆของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ อ่าก่อนอื่นผมก็จะพาดูในบริเวณ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวรุ่นนี้ก็จะเป็นติดอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ นี่จะเป็นไฟเลี้ยวมีติดอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ ไฟเลี้ยวรุ่นนี้ แล้วเจ้ากระจกตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นปรับไฟฟ้าได้นะครับ อันนี้ปรับไฟฟ้าได้นะครับ ผมปรับซ้ายปรับขวาปรับขึ้นปรับลงได้เป็นปกตินะครับ ผมแล้วก็กระจก กระจกนะครับ เดินออกไปนิดนึงครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านข้าง กระจกประตูทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานี่เป็นกระจกไฟฟ้าหมดนะครับ อันนี้ยังไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ กระจกก็ดีๆอยู่ครับสวยๆอยู่ นี่ผมพาดูบริเวณด้านในนะครับ ด้านในมาดูด้านในนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับ เดี๋ยวตากล้องถ่ายเข้าไปข้างในเลยนะครับ ผม นี่นะครับ พวกเบาะพวกคอนโซลพวกอะไรต่างๆ ก็ยังสีสันสวยงามสดใสอยู่ครับ ผม ยังไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ส่วนระบบเกียร์ ระบบเกียร์เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ automatic นะครับ หรือที่เรียกว่าเกียร์ออโต้นะครับรุ่นนี้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับ ต่อไปก็ดูพวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยระบบไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ อันนี้เบาะ ส่วนเจ้าเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ซึ่งมากับตัวรถโดยตรงนะครับ เบาะผ้า เบาะผ้านี้ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เบาะผ้านี่ก็เวลาจอดรถตากแดดนานๆ เวลาเราเข้าไปในรถนี่มันจะไม่ร้อนด้วยนะครับผม อากาศก็จะเย็นไวครับ ถ้าเป็นเบาะผ้าก็มีข้อดีของเบาะผ้าอย่างนี้แหละครับผม อ่า อันนี้จะเป็นประตูด้านข้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นประตูด้านข้างครับ ในด้านฝั่งคนขับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ รีโมทปรับกระจก ขึ้นลงครับผม อันนี้ก็จะเป็น อ่า รีโมทปรับ อ่า กระจกมองข้างนะครับ ซ้ายขวา ครับ ต่อไปก็จะดูด้าน ฝั่งของผู้โดยสารนะครับ ด้านใน เบาะนี้ไม่มีฉีกขาดนะครับ ก็ยังเดิมๆอยู่ พร้อมใช้งานสวยๆครับผม รถสวยๆ พวกตะเข็บ ตะเข็บตรงนี้ก็สวยๆนะครับผม ตะเข็บไม่มีได้ทำอะไรนะครับ ตะเข็บก็สวยๆงามครับผม ตะเข็บเดิมๆ อันนี้เสา เสากลางลำตัวรถก็ยังเดิมๆอยู่นะครับผม ถ่ายมาตรงเสาหน่อยครับผม เสาพวกนี้ตะเข็บตัวนี้ก็เดิมๆครับ ไม่เคยแกะเคยรื้อนะครับ พวกนี้ พวกน็อตก็ยังไม่เคยแกะ เดิมๆครับ ต่อไปก็จะเป็นหลังคานะครับ หลังคาก็ยังดีๆอยู่ครับผม หลังคาไม่มีแตกมีร้าวนะครับ ส่วนล้อก็จะได้ล้อแม็กมาทั้งสี่ล้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าล้อหลังก็แม็กลายเดิมกันหมดนะครับนี่ลายเดียวกันหมด อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก อันนี้ล้อแม็กเป็นรุ่นรุ่นเดิมๆมาจากโรงงานมาจากตัวรถโดยตรงนะครับ สังเกตว่าจะเป็นตัวฟอร์ดนะครับล้อล้อฟอร์ดโดยตรงนะครับ ถ่ายมารอบๆข้างหน้าครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นนี่ ทะเบียนทะเบียนรถคันนี้ก็จะเป็นกยห้าสอง สามสกลนครนะครับป้ายสกลนคร ต่อมาก็จะเดินเดินมาดูรอบๆนะครับเดินมาตามนะครับตามมา อันนี้ก็จะมีจุดเล็กๆครับ คิดว่าคงโดนก้อนหินนะครับก็ ก็เป็นจุดแตกเล็กๆครับก็ไม่เยอะครับประมาณสักเป็นก้อนหินชนแล้วครับก้อนหินมาโดนเนี่ยแหละ มันแตกเฉพาะด้านนอกนะครับแต่ด้านในก็ยังใช้อยู่ไม่รั่วนะครับผมไม่ไม่ไม่รั่วไม่ซึมเพราะว่ากระจกตัวนี้เป็นกระจกสองชั้นนะครับแตกเฉพาะชั้นแรกข้างหน้านะครับ ชั้นในก็ยังดีๆอยู่ครับ นี่ครับมีจุด ตำหนินิดนึงครับผม ส่วนป้ายภาษี ป้ายภาษีนี่ก็หมดอายุไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพิ่งจะได้ได้สองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละครับผมเดือนที่สามเข้าเดือนที่สามเดือนธันวาเนี่ยครับผม ส่วนกระจกมองข้างไม่ใช่ครับส่วนกระจกด้านฝั่งผู้โดยสารก็ยังไม่แตกไม่ร้าวนะครับกระจกดีๆเดิมๆอยู่ครับ สวยงามครับ ทั้งหมดนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมกระจกรถคันนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับผม เดินตามมาดูด้านหลังครับ ส่วนกระจกด้านหลังตัวนี้ก็ เดิมๆอยู่นะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่ผมจะก็จะพาเปิดดู ฝากระโปรงหลังนะครับผมนี่ ฝากระโปรงหลังก็ข้างในก็สีสันสดใสนะครับผมไม่มีขาดมีแตกมีร้าวนะครับผมไม่ฉีกไม่ขาดแล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ เก็บล้ออะไหล่อันนี้ล้ออะไหล่ก็ยังเดิมๆอยู่นะครับล้ออะไหล่ก็ยังมีครบ นี่ล้ออะไหล่พวกตะเข็บตะเข็บก็เดิมครับผมนี่ อยู่ด้านล่างด้านไหนนี่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังด้านในนะครับผม ครับราคารถคันนี้ก็ไม่แพงครับรถราคาหลักหมื่นครับราคาไม่ถึงแสน ราคาก็อยู่ที่ราคาหนึ่ง ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าใครหรือท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามหรือโทรมาต่อรองราคาได้ครับผมราคานี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทก็สามารถต่อรองราคาได้ กับที่คุณวัดนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด หก สาม แปด ศูนย์ อันนี้ก่อนอื่นผมให้ดูคู่มือก่อนนะครับผม คู่มือคันนี้ นี่คู่มือคันนี้ก็เป็นเจ้าของก็ลำดับที่สามนะครับมีเล่มมีทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านใดซื้อไปใช้งานก็สามารถโอนเป็นกรรมสิทธิ์ได้นะครับผม อันนี้เจ้าของเจ้าของเดิมนี่เป็นลำดับลำดับที่สามนะครับผม นี่ แต่เจ้าของเดิมนี่รักษารถดีมากนะครับผม รถนี่ก็ยังสวยๆเป็นแจ่มอยู่ครับไม่แตกไม่ร้าวก็แสดงว่าเจ้าของเดิมนี่รักษาดีมากครับผม แล้วก็มีรายการ อันนี้ก็จะมี book bank ไม่ใช่ book bank นะครับ อันนี้ก็จะมีสมุดคู่มือนะครับรถ เจ้าของเดิมก็ยังเก็บไว้ใช้งานอยู่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นสมุดคู่มือ นี่ครับสมุดคู่มือ เดินเข้ามาครับผมมาในสมุดคู่มือนะครับ เจ้าของเดิมก็ยังเก็บไว้ใช้งานตลอดอยู่ครับผม นี่ไม่ว่าจะเป็นสมุดเช็คระยะฟรีค่าแรงอะไรนี่แหละครับผม นี่อันนี้จะเป็นสมุด สมุดคู่มือผู้ใช้รถ Ford Fiesta ครับ มีสมุดคู่มือมีรายละเอียดต่างๆในการใช้รถอยู่ตรงนี้นะครับผม เจ้าของเดิมนี่เก็บรักษาดีมากครับผม ส่วนระบบแอร์ระบบแอร์เนี่ยก็ เย็นครับ เย็นทำงานเย็นเป็นปกตินะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับรถคันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็จะพาดูสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม เสียงเครื่องนี่นิ่มมากครับผมเสียง เสียงนิ่มครับ ขนาดผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเนี่ยก็ยังเสียงยังนิ่มอยู่แล้วก็เดินเข้ามาดูนะครับดูบริเวณเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับผม ครับ ถ้าลูกค้าหรือถ้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้เพื่อที่จะไปใช้งานอยู่ก็ สามารถติดต่อที่คุณวัดได้ครับผม รถจอดอยู่ที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด หก สาม แปด ศูนย์ ราคาก็อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ ก็ ถ้าใครไม่ นั้นก็สามารถโทรติดต่อที่คุณวัดได้ หรือถ้าใครไม่ต้องการ มาก็โทรถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับผมถ้าใครไม่รู้เส้นทางก็สามารถสอบถามเส้นทางได้ทางไลน์นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด หก สาม แปด ศูนย์ นะครับ ก่อนเดินทางของผมทางช่องผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ